โลกสอนให้เราแชร์ทุกอย่าง แต่โลกไม่ได้สอนว่าทุกครั้งที่คุณแชร์ คุณกำลังเสียอะไรไปบ้าง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมไอเดียที่เคยทำให้คุณตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ถึงได้ตายไปอย่างง่ายดายหลังจากที่คุณเล่าให้คนอื่นฟังแค่ไม่กี่ครั้ง คำตอบง่ายนิดเดียว เพราะคุณพูดมากกว่าทำ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบตรงๆ ถึงกฎ 4 ข้อ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องสร้างแรงบันดาลใจ แต่เป็นกลยุทธ์ในการเอาตัวรอด และเอาชนะในเกมที่เรียกว่าชีวิต 1. Stealth Mode โหมดล่องหน แผนการในอนาคตของคุณไม่ใช่ Reality Show เลิกแพร่ภาพสดได้แล้ว เหตุผลทางจิตวิทยาง่ายมาก คือ สมองของเราไม่ได้ฉลาดอย่างที่เราคิด เมื่อคุณเล่าเป้าหมายให้คนอื่นฟัง สมองจะหลั่งสารโดปามีนออกมาทำให้คุณรู้สึกดี เหมือนกับว่าทำสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่ง นี่คือการเฉลิมฉลองล่วงหน้าที่อันตรายที่สุด เพราะมันขโมยแรงผลักดันที่คุณต้องใช้ในการลงมือทำจริง ไปจนเกือบหมด กลยุทธ์คือเข้าสู่ Stealth Mode หรือโหมดล่องหนซะ หยุดหาการยอมรับจากคนอื่น validation พลังงานที่คุณประหยัดได้จากการไม่ต้องอธิบายแผนให้ใครฟัง คือพลังงานที่คุณจะเอาไปสร้างผลลัพธ์ เมื่อทำสำเร็จค่อยปล่อยให้ผลลัพธ์นั้นเป็นคลื่นกระแทกให้คนอื่นตกใจเอง 2. Black Box ปิดข้อมูลการเงิน ข้อมูลการเงินของคุณคือข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่หัวข้อสนทนาในวงกาแฟ คิดตามความเป็นจริง ถ้าคุณรวย การป่าวประกาศคือการติดป้ายเป้าไว้ที่หลังตัวเอง คุณจะดึงดูดทั้งมิจฉาชีพ คนขี้อิจฉา และเพื่อนจอมปลอมที่พร้อมจะสูบเลือดคุณ ถ้าคุณจน การบอกคนอื่นคือการประกาศจุดอ่อนของตัวเอง คุณจะถูกมองข้าม ถูกประเมินค่าต่ำ และพลาดโอกาสสำคัญ เพราะไม่มีใครอยากร่วมงานกับเรือที่กำลังจะล่ม กลยุทธ์คือทำให้สถานะการเงินของคุณเป็นเหมือนกล่องดำ Black Box ที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในมีอะไร หน้าที่ของคุณคือทำให้คนเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ ไม่ใช่สถานะในบัญชี คนที่ฉลาดจะให้คนอื่นเข้าถึงข้อมูลของเขาให้น้อยที่สุด เพื่อรักษาอำนาจต่อรองไว้กับตัวเองเสมอ 3. Asset Lockdown Lock Connection เลิกมอง Connection เป็นแค่คนรู้จักได้แล้ว แต่มันคือสินทรัพย์ทางสังคม Social Capital ที่คุณใช้เวลาและพลังงานมหาศาลในการสร้างขึ้นมา คุณจะให้รหัสผ่านบัญชีธนาคารของคุณกับใครง่ายๆไหม ไม่ แล้วทำไมคุณถึงให้ทางลัดเข้าถึงสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของคุณกับคนอื่นง่าย ๆ ทุกครั้งที่คุณแนะนำใครให้ใครรู้จัก มันคือการเอาชื่อเสียงของคุณไปวางเดิมพัน ถ้าคนที่คุณแนะนำไปทำตัวแย่ คนที่เสียเครดิตไม่ใช่แค่เขา แต่คือคุณ กลยุทธ์คือล็อกดาวน์สินทรัพย์ของคุณซะ ประเมินทุกคำขอก่อนอนุมัติ การแนะนำคนต้องเป็นประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์กับคุณ และเครือข่ายของคุณ ไม่ใช่การทำการกุศลสเปะสปะ 4. Firewall สร้างกำแพงกั้นเรื่องส่วนตัว ที่ทำงานและโลกธุรกิจคือสนามรบ ไม่ใช่ห้องนั่งเล่นสำหรับการระบายปัญหาชีวิต การเอาเรื่องดราม่าส่วนตัวเข้าไปในสนามรบ คือการยื่นดาบให้กับศัตรู และแสดงให้เห็นว่าเกราะของคุณมีรอยร้าว มันทำให้คุณถูกมองจากนักสู้กลายเป็นภาระทันที มันแสดงถึงความไม่มั่นคงทางอารมณ์ และผู้นำที่อ่อนแอทางอารมณ์จะไม่มีใครเดินตาม กลยุทธ์คือสร้าง Firewall หรือกำแพงไฟที่แข็งแกร่งขึ้นมา กั้นระหว่างชีวิตส่วนตัวและภารกิจของคุณ แก้ปัญหาของคุณหลังฉากอย่างมืออาชีพ เมื่อคุณอยู่ต่อหน้าคนอื่น คุณต้องสวมบทบาทของคนที่พร้อมเสมอ เพราะในโลกธุรกิจไม่มีใครสนใจเรื่องส่วนตัวของคุณ พวกเขาสนใจแค่ว่าคุณสร้างผลลัพธ์ได้หรือไม่ บทสรุป นี่ไม่ใช่การสอนให้คุณเป็นคนเย็นชาหรือเห็นแก่ตัว แต่มันคือการสอนให้คุณเป็นมืออาชีพในเกมที่ไม่มีที่ว่างสำหรับมือสมัครเล่น หยุดพูดแล้วเริ่มสร้าง หยุดแชร์ แล้วเริ่มสะสม หยุดระบายแล้วเริ่มลงมือแก้ ความสำเร็จไม่ได้สร้างจากเสียงปรบมือของคนอื่น แต่มันสร้างจากวินัยและการลงมือทำในความเงียบ คำถามคือ คุณพร้อมจะเล่นเกมนี้อย่างผู้ชนะแล้วหรือยัง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวในวันนี้ครับ ผมมองว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจ และจะพร้อมจะเล่นเกมนี้อย่างผู้ชนะแล้ว อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้ารู้สึกว่าแมวตัวนี้พูดเข้าถึงหัวใจคุณ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจาก cattitude ข้างใน